สบายดี แม่หมอนสิเฮ็ดลาบเนื้อเด้อ เฮ็ดลาบเนื้อ ขัวใส่กับเพี้ยกับดี ซอยเอาได้ บ่ได้ผักได้ลาบเนื้อแม่หมอน บ่มีเครื่องใน ลาบแต่ซี้นอย่างเดียว บ่ได้ใส่เครื่องในอีหยังเด้อ นี่ก็ผักกินกับ ลวกหน่อข่า ผักกาดหิน มะเขือ กินกับลาบเนาะ อาหารแลงข่อยบ่ได้ยากได้ อาหารกินแม่หมอน จากหยังก็เฮ็ดกินเนาะลูกหลาน ทางนี้ก็ต้มแซ่บ น้ำสด ต้มน้ำสดแตกเรียบร้อย แซ่บแซ่บนัวนัว น้ำสดนี่ก็ได้ ควันพี่น้องบ่เห็นเนาะ มันควัน อันนี้ก็สิต้มให้โกโก้ดำน้อย อันนี้ก็ได้ วิญญาณปลานิล อันนี้ก็มาเบิ่งเฒ่าหำตัดกกคูนเด้อพี่น้อง มันสิถึงสายไฟ ให้เพิ่นตัดออก ให้มันต่ำ มันป่งแล้วก็ให้มันเป็นห่มอุ้มทุ่มอยู่หั่นนะ บ่อยากให้มันสูงว่าซั่นซะ
ห่มอุ้มทุ่ม ห่มอะไรห่ม
เอาผ้ามาหานไอ้น้อย
โกโก้ งาไม้สิทับกัน เข้าไปยังเลย
ลากดึงออกมา เอาผ้ามาหานกองไว้ ให้มันตาย เออ ตัดให้มันต่ำๆ นี่นั่นแหละ มันคุงสายไฟมันสูงโพด ตัดให้มันต่ำ
เออ อย่ามันแตะกัน
นั่นแหละยังวะ
เวลาฝนตกไปย่านมันแป๊บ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  จังว่าอยากเอาลงให้มันวิดซะ
เบิ่งได้อัน เออ อย่ามันพาดสายไฟให้นั่นหำ
บ่นั้นตัวนี้
ทั้งเทิงหั่น บ่ มันวิดได้ฮะ
เอาลง เอาลงรถ เอาลงรถ
วิดบ่
ดึงมาทางนี้ได้บ่ครับ เฮ้ย เอาเชือกมันดึงมาทางนี้
เออ ดึงมาทางพี่ เฮ็ดซะก่อน เพื่ออย่ามันพาดอันสายไฟนะ ห้ามหยุดก่อน หยุดก่อน
ย่านบ่วิดหัก
ยันบ่วิดได้
เปื่อยบ่บ่ต้อง
เออ
เออ
อันตรายได้ มันเทิงได้หั่น
เอางาน้อยมันลงก่อน
สิ เออ เออ
นี่มันสายจังสะ โอ้ เอาตรงงาน้อยลงก่อน เออ
เออ งาน้อยลงก่อน งาน้อยลงก่อน แล้วจังตัดปลายมันลูก
งาน้อยลงก่อน
ย่านอันตรายเด้
นี่ลงก่อนนี่
เออ หันจะเลี้ยวบ่แม่หันเดหัน ขาจะบักลงหันไปทางนั้นน่ะ มันสิพาดสายไฟเด้อค่ะ
ขึ้นไปเอางาน้อยมันลงก่อนหำ
ขึ้นไป ขึ้นไปได้บ่นะ
ได้
ฮะ
วิทย์อยู่ มาพี่ เอาจะเอาลงอันนี้วิทย์อยู่
เออ เอาคำมันคือตัวเบา อย่ามันไปฟาดใส่สายไฟนั่น
เอาไปทางนั้น มันก็ถืกสายทางนั้นได้ เบิ่งคักๆ ได้ลูกเอ้ย
สายไฟเขาเฮือนอีกแล้วทางนั้นน่ะ
เออ
เอางาน้อยลงก่อน
เออตัดแล้วก็ถึงลงนั่นแหละ ตัวมันเดออกก็ตัดก้อนตัวงาหน่อยค่ะ ตอนนี้คันดึงลงแล้วเออเห็นว่ามันสิถึงสายไฟได้เห็นบ่ค่ะ อันนี้ปลายมันค่ะถ้ามันล้มทั้งนั้นมันผ่าดสายไฟได้ค่ะ ต้องเอาลง มันจะขาดบ่ค่ะ
แม่ ขาดให้จัง
เบิ่งได้ระว่างได้ขึ้นไปนะ ถือเกือบปูดขึ้นเลยเนาะ
เออนะสิปาติเป่าขึ้นก็บอกใส่กระบอกขึ้นเนี่ย
เออ มันหมื่นได้ กันนอกไงหน่อยนะเออ อยากตัด ได้โดนแล้วแหละมัน ถึงสายไฟแล้วมันสูงโพด ฝนตกผ่าลมผัดมันผัดเนาะมัน ผัดใส่สายไฟอันตรายเลย ตัดออก เออ ตัวนี้ก็
ก้มจังก็แม่
ตัวเดทางนี้ก็เอาออก
ก็คูณบ่
พวกคุณ ซีนเห็นนั่นก็กองเมียนมันตายเลยจังจูด
อยู่เนี่ยก็ไปเผาถ่าน
หามันก็เผาถ่านก็ได้สิเนาะ
เป็นทานไปขึ้นหมดแหละ
เป็นถ่านหมดแหละเอาลงเตาถ่านน่ะนะซีนเออซีนเออซีนใบมันออกไปนั่นแหละหน่อยเออ งามันหาไว้เห็ดพื้นดัง เออมีแห้งแล้วงาตัวนี้ออกแล้ว ตัดว่างามันโลดเด้อตัวนี้ฮะ
อืม
ตัดว่างามมันพอดีเลย
ป้าแต่ก็ตัดเหียดเนี่ย
เออเอาว่างามว่างามมันอันนั้นหันแล้วก็พอ
วางนี้วางนี้
บ่งามถึง
ลงบนแล้วตัว
เออตัดวางหันแหละเออ งามอะไรเมียนบนมือจะหาเมียนตัดงามถึงเออ
แบบนี้แต่ว่า
เออแบบนั้นแล้ว เออโอเคนั่นแหละ
เอามันสิบ่ตายบ่แม่
โอ้ยมันได้สิไปตายกกอันนี้ มันจะมันโป่งใหม่แหละ
แม่นบ่
ตัดเธอหนึ่งแล้วมันเพชรมันตาย
ตัดเหียดก็ได้ออกเลย
แล้วมันก็โป่งใหม่อีกได้อันนี้นะตัดเธอหนึ่งเลยเด้
ตอนเข้าตอนมันแล้ว
ปาดทุก
สุกมาทางหน้าบ้านเขาพี่เลยสุกมาทางเดินบ้านเลย อืม อ้าวอืมเออโอ้ยคักคักคักนี่
เอาลงบนแล้วสัก
เป็นบาทนี่เออ
ลงมันพาดสายไฟเขาเพื่อนนั่นก็ลงรถนี่
เอาลงให้คือกันหั่นแหละนั่นก็ออกแล้วงานนั่นก็
โอ้ยมันอันนั้นเด้อครับ
เออตัดว่างามนะ
ไม่มันเกาะสายไฟลงในเว้ย
สุกมาทางพี่แล้วเว้ย
มาคือเก่าแล้วมัน
กามันเสียนั่นแล้วก็สุกมา
ตัดงาตัวมันเกาะสายไฟออกก่อน
เออสุกวิจิดอก กามันเสียนั่นแล้วก็สุกมามันหักเลยมันพลอยกกอันนี้นะมันไม่ได้หยาบ ลงแล้วพี่น้องเป็นแล้วบาทนี่ เป็นแล้ว เออตัดทิมมันรอดอัดก็เก่ามันให้มันโปงใหม่
ใบมาดิวะ
เออใบมันฮะเอาออกหมดให้มันโปงใหม่ ต้องเอาไว้ดอก โอ้ยมีแห้งด้วยบ่านี่อาจหูอาจตา เออ คัก คักแล้วคักแล้ว มีแห้งเด้อ
โอ้ย
โอ้โกโก้นี่เนาะเจ้าขึ้นมา
เบิ้งเบิ้งเบิ้ง
เก่งแท้
หน่อยมานี่ เจ้า
ไปเด้อสู้อย่าหยอกมันเด้อมันหายเด้อ คักคักคักว่ะนี่ นี่ใบมันออกได้นั่นแหละ ข้าวเลี้ยงมันก็ตายดอกใบมันงามันเขาก็ไว้เห็ดพื้น พื้นดัง ไม่ก็เป็นราคานั่นแหละเป็นพื้นดังเขาก็เอาเมียน จนในหนาหนาวนี่หาพื้นมาไว้ พื้นโคนไว้ดังพิง ดังพิงยามหนาว หาผ้ามาสิดซอยกันทำแล้วเด้อ เออเอาเกลื่อยตัดงาเป็นงาเป็นงานะ มาแม่โกโก้ สัมผัสบนแถบบ่นะ ดอกซอยโอ้ยถิ่มใส่หัวมันนะน่ายหัวมันแตกซะ มักสอเท่าไดมาแม่ ไปขนาดเลยติดผู้สาวเลยเดี๋ยวนี้บ่อยู่แล้ว เต้นหัวออกเลย เก่งๆ ขามหัวออกทั้งผล
มาแล้วก็เข้าบ่ได้
มาแล้วเข้าบ่ได้
ไปแล้วแน่บ่ว่า
ออกได้เข้าบ่ได้
มันจะออกขึ้นจะเข้า
ไปลิ่นได้เด่นเสื้อสะได้เถื่อได้ผลไป ไปเรียนผุนลงหอดทงหน้าผุน ผุนเพื่อนแสดงผุนลงไปหอดผุนมันสติ๊กผุน
โอ้ยเขาหน้าเขาหน่อยพวก
เออ
มือนี่นะ
มันไปหอดผุนเลยเดี๋ยวนี้นะไปไกลเลย
ไปแล้วมาเขาหน่อยมาตรงนี้
ไปสองเถียวสามเถียวมามาคราวเดียวแล้วก็ไปได้
ติดสาว
ติดผู้สาวแล้วเพิ่นเป็นบ่าวเลยเด้เต็มบ่าวเลย มักผู้สาวเลย
หนีโก้อย่ามอง
มักผู้สาวบ่ หืม ตัวมักผู้สาวแล้วบ่ตัวจะได้เมียเลย บ่ ฮะ บ่โกโก้อยากได้เมียแล้ว บ่อยากได้เมียแล้วบ่อยากได้เมียแล้วบ่หืม ค่อยเคี้ยวแล้วบ่ ฮะ บ่ โอ้บักอันนี้ฮะฮะฮะเบิ่งแล้วก็พี่น้องมาอ่อนได้นี่ฮะโอ้ มาอ่อน เออถ้าอ่อนนี่ <laughs> กูยิกกูดังมึงนะยิกกูดังมึงนะ <laughs> หึนเด้
แล้วไปกินมา
แปนหูแปนตาไปอีกเนาะพี่น้อง พักวันนี้ เห็นได้มันถึงสายไฟบัดพ้นตกมาเกิดล่มเกิดหยังนี่พาดสายไฟพอดีอันตรายเลยเด้ขาดสายไฟขาด
สายไฟขาดไฟมันจะออกแกงหยาบหยาบสอดกันพอดี สอดกับต้นไม้อยู่
มันเป็นหยังดอกในเฮือน เพราะว่าใส่อันนั้นเด้ ใส่แนวตัดไฟเด้อเด้ บ่ได้ย่านดอก อีหยังก็เขาเว้านะ
ใส่ของปลอมนะ ใส่ก็ใส่บ่ตัดนะ
ข้อยบ่ฮู้ มันเป็นนั่นแหละ
หาน้ำหลายบ่อนหลายหลังคาเฮือน
มันตัดเองมันโลด ถ้ามันเกิดติดขัดนะ
เขาลองให้เบิ่งอยู่บ่แหละ
มันสิตัดเอง
เขาลองให้เบิ่งอยู่ว่าเขาใส่แล้ว
จักลองยังไงนะ สิจักเนาะ เขามาเฮ็ด เขาก็บ่ฮู้แล้ว
ลองให้เบิ่งข้างแง่ได้
เขาก็บ่จักลองแบบใด
เอ้า ให้มันซัดเลย มันก็ตัดตัดหมดแล้ว
เขาก็สิเฮ็ดแต่ว่าบ่ฮู้เนาะ สร้างไฟเขา
เฮ็ดเขาก็เอิ้นจะไปเบิ่ง
อ๋อ บ่จักแล้วเขามาเฮ็ดให้
เขาจะเอิ้นว่า
สร้างไฟเขามาเฮ็ด ผู้ใดสินั่น ผู้ใดสินั่นก็เฮ็ดในบ้านนี่ ดาวเอาก็ได้ จ่าย
ได้เด้อ ใส่เฮ็ด
เป็นเดือน
ของปลอมหลาย เขาหลอกหลาย เฮ็ดที่ขัด
บริษัทมาได บริษัทมาเป็นอันนั้น รถเป็นอันนั้น เขาเจ้ามาได บ่แม่นว่าบุคคลหาเลาะถามได รวมคักแน่ หยังคักแน่ได
กินโลดมาใบน้อยๆ มัน
ฮะ แล้วแล้วบ่ทางในฮะ
เออ ใบที่งานนี่แหละ ผ่าติดออกติดออกแล้วก็หั่นแล้วไปละ
ตัวล่างมาซ่านะ ตัวผาดอยู่ฮะ หัวฮะ ลากออกมาเลย ลากมาให้ไอ้หน่อยสิ
ลากออกมายังสิขอแจ้งเลย
อยู่ทิมเทแจ๊ยังเอามาจูดมานั่นใบมันละบาดนะ งามันก็มีละบาด
เอามันตายซะก่อน มันจะจูด
อ้าว คลิปนี้ก็บ่มีหยังเด้อพี่น้องเด้อ สองไอ้น้อง ทำความสะอาดบ้าน หานต้นไม้ ให้อาดหูอาดตาเนาะ หานต้นคูน สะบาดหูสะบาดตา จังบ่หก ให้มันป่งแบบต่ำๆ เฮ็ดห่ม มันเป็นห่มอุ้มทุ่มนะ แม่หมอนมักแบบนั้น โอเคเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็ลาเด้อ